สวัสดีครับ ก็อยู่กันที่นี่นะครับวันสุดท้ายของการแข่งขัน DreamHack นะครับของเกมฮอลนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับทีม MRR นะครับพวกเขานี่พร้อมที่จะเรียกว่าเข้าไปแข่งขันในรอบ semi-final นะฮะหรือว่ารอบรองชนะเลิศแล้วนะเพื่อที่จะเจอกับ Sinks Esport ครับถ้าชนะแมตช์นี้ได้ครับคนไทยเตรียมเฮได้เลยครับนี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะฮะของการ e-sport ไทยครับที่เด็กไทยเราจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะฮะเอาเป็นว่าเรามาคุยกับพวกเขาเรียกว่านิดหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอีกแล้วเหรอ
ตื่นเต้นก็ไม่เคยมาไกลขนาดนี้ครับ ใน DreamHack
แล้วท็อปเลยครับก็เคยได้ยินว่าความฝันของท็อปนี่คือการได้ไปไปอยู่ในรอบชิงชนะเลิศใช่ไหมวันนี้นี่เราจะทำสำเร็จแล้วนะฮะคิดว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง
ก็เต็มที่ครับ น่าจะถ้าเกิดก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
นี่ก็เก่งๆกันอยู่นะฮะเพราะว่าแมตช์มันยังไม่เริ่มนะตอนนี้ก็กำลังเครียดคิดแผนอยู่ แล้วโอ๊ตนะฮะโอ๊ตจากทีมมาเหยียบมาหน่อย
ครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็เต็มที่อยู่แล้วครับ เพราะว่าก็การเตรียมตัวก็มีคุยคุยกันมามั่ง แต่ยังไงก็เต็มที่ครับเพื่อจะได้เข้าสู่รอบชิงเป็นครั้งแรกของฮอนไทยครับผม
อันนี้พูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่แค่คนไทยนะฮะนี่คือครั้งแรกของคนไทยนะครับ ที่มาถึงรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขัน DreamHack ได้นะฮะอ่ะต่อเลยทาม
ครับ
วันนี้พร้อมไหมฮะ
ก็พร้อมอยู่แล้วครับ มาขนาดนี้แล้ว ก็มั่นใจครับว่าต้องเข้ารอบชิงแน่นอน
นี่เราใส่เสื้อทีมนิฟนี่เขาจ่ายค่าสปอนเซอร์ให้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เลยฮะแล้ววันนี้นี่หวังไว้แค่ไหนฮะ
ก็เข้าชิงก็ต้องที่หนึ่งอยู่แล้วครับ หวังที่หนึ่งแน่นอนครับ มาขนาดนี้แล้ว
โอเคนะครับผมอ่ะคุยสุดท้ายเลยกันนะฮะสุดหล่อทีมมาแซนครับ สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยบ้างฮะ
ก็ <coughs> ตอนนี้ความพร้อมของเราก็ต้องการปะทะแล้วครับ ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ ติดตามพวกเราด้วยครับ
เอาละฮะก็อย่าลืมนะฮะติดตามเชียร์ครับเพราะนี่คือครั้งแรกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะนอกจากกำลังใจแล้วนะฮะแรงเชียร์ที่อยู่จากเพื่อนๆทางบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เรียกว่าทั้ง ห้า คนนะฮะไปเตรียมตัวข้างในก่อนดีกว่านะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ